สวัสดีค่ะ พบกับ SUDAPAPAY อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะสุดาอยากจะมารีวิวไฟเบอร์ตัวหนึ่งค่ะเชเดตัวนี้นะคะ ชื่อแบรนด์เขาชื่อว่าหนุยนะคะ ไฟเบอร์จะมี 2 รสด้วยกัน ตัวสีเขียวนะคะจะเป็นไฟเบอรี่ค่ะ
NuuiFiberry ซองสีเขียว เป็น high fiber มีใยอาหารสูงถึง 12,000 มิลลิกรัม เพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย สารสกัดที่สำคัญนะคะ ผงข้าวโอ๊กผงราสเบอร์รี่ สารสกัดจากผลส้มแขก สารสกัดจากมะขามป้อมค่ะ
ส่วนตัวสีม่วงเป็นไฟเบอรี่พุนค่ะ
NuuiFiberry Prune สีม่วงนะคะ เป็น high fiber เหมือนกันค่ะ มีใยอาหารสูงถึง 12,000 มิลลิกรัมต่อซอง ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ได้รับความหวานจากธรรมชาติเป็นสารสกัดจากหญ้าหวานค่ะ ส่วนสารสกัดนะคะก็จะมีพรุนค่ะจากเยอรมนี มีองุ่น มีสารสกัดจากผลส้มแขก มีสารสกัดจากกูสเบอร์รี่ค่ะ
เดี๋ยวสุดาจะมาสาธิตวิธีการทานให้ดูนะคะ แล้วก็เตรียมแก้วนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำดื่มค่ะ ประมาณ 1 แก้วนะคะ NuuiFiberry ก็ฉีกเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยอะค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ คนเลยค่ะ น้ำจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาน NuuiFiberry กันค่ะ ตัวนี้นะคะจะออกเปรี้ยวอย่างเดียวเลยคือจะไม่ค่อยมีรสหวานนะคะ ทานง่ายค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ถ่ายสะดวกถ่ายคล่องนะคะ อาการท้องผูกก็จะไม่มีค่ะ ส่วนใครนะคะที่ถ่ายลำบากหรือว่ามีอาการท้องผูกบ่อยๆ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะที่สุดาจะลองก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นไฟเบอรี่พุนนะคะ วิธีการชงก็คือเหมือนกันเลยค่ะ รับประทานก่อนนอนเหมือนเดิมค่ะ วันละ 1 ซอง ตัวนี้นะคะจะเป็นสีม่วงก็จะมีสีเข้มกว่าตัวซองไฟเบอร์สีเขียวนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็ละลายแล้ว ตัวนี้นะคะจะมีรสชาตินะคะที่หวานกว่า แต่เขาบอกอยู่ข้างซองเลยว่าความหวานเนี่ยได้มาจากหญ้าหวานนะคะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักอยู่หรือว่าควบคุมอาหารก็สามารถทานได้ค่ะ ส่วนรสเปรี้ยวนะคะมีขึ้นมาอ่อนๆค่ะ ก็คือรสชาติเหมือนทานลูกพรุนทานพวกบลูเบอร์รี่อะไรประมาณนี้เลยค่ะ ทานง่ายมากเลยค่ะ หลังจากสุดานะคะได้ทดลองทานนะคะ 2 ตัวนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ รู้สึกได้ว่าการขับถ่ายค่ะมันโฟลว์ขึ้น ก็คือจากปกติเราอาจจะแบบ 2 วันครั้งหรือ 3 วันครั้ง 2 ตัวนี้นะคะดีมากๆเลย จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ให้เป็นประจำสม่ำเสมอ ก็คือถ้ากินตอนกลางคืนนะคะ ทานก่อนนอนเนี่ยตื่นมาเช้าค่ะรู้เรื่องเลย ทานไปแล้วนะคะพุงยุบด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังลดน้ำหนักอยู่หรือว่าต้องการหาตัวช่วยในการช่วยให้ระบบการขับถ่ายหรือระบบย่อยอาหารมีกากใยเพิ่มมากขึ้นนะคะ สุดาแนะนำ2ตัวนี้เลยค่ะ รับรองว่า work มากเลยค่ะ
ถ้าใครงงนะคะว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง ตัวสีเขียวนะคะ เหมาะกับคนที่ธาตุหนักค่ะ ทานมื้อหนักๆมาทานตัวนี้เข้าไปเอาอยู่เลยค่ะ ส่วนสีม่วงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีธาตุเบา ทานมื้อเบาๆมาแล้วอยากขับถ่ายสะดวกค่ะ มีขายอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้าน Watsons นะคะ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ สุดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ